สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Chonthicha Paernaphan รหัสนักศึกษา บี หก สอง สอง หนึ่ง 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 เก้า นะคะ วันนี้จะมาอธิบายคำศัพท์เกี่ยวกับ Scanning Electron Microscopy นะคะคำแรก Thermionic Emission Gun นะคะ ให้พลังงานไฟฟ้าเอ่อกับ filament แล้ว filament ก็จะเกิดความร้อนค่ะทำให้อิเล็กตรอนที่เกาะบนผิวมันหลุดออกจากค่ะ ออกจากผิว filament ค่ะ ตรงนี้นะคะเราให้ความร้อน แล้วอิเล็กตรอนก็จะหลุดออกไปค่ะ ส่วนคำที่สองนะคะ Field Emission Gun นะคะ ใช้สนามไฟฟ้าในการดึงอิเล็กตรอนออกจากผิวชิ้นงาน ภาพที่ได้นะคะ มีความเข้มข้นที่มีความเข้มที่ดีค่ะ แล้วก็มีคุณภาพของภาพที่ดีมากเลยค่ะ แต่ข้อเสียนะคะ มันจะต้องการการทนุบำรุงอย่างดีเลยค่ะ รักษาความสะอาดให้ดีนะคะ แล้วก็ไปตรงนี้นะคะ มีความแหลมแล้วก็ยาวมากค่ะ ส่วน interaction volume นะคะ หรือปริมาตรอันตรกิริยาค่ะ จะขึ้นอยู่กับ หนึ่ง นะคะ พลังงานของลำอิเล็กตรอนจากแหล่งกำเนิด สอง คือเลขอะตอมของตัวอย่างค่ะ ตรงนี้นะคะที่เหมือนรูปหยดน้ำนี่นะคะ จะเป็นปริมาณอันตรกิริยาค่ะ Secondary electron detector นะคะ เกิดจากปรากฏการณ์ in ขออภัยค่ะ Inelastic Scattering นะคะ เป็นอิเล็กตรอนมาจากผิวชิ้นงานที่ถูกชนค่ะ แล้วก็มีพลังงานน้อยมากนะคะ แบ่งออกเป็น สาม ชนิดค่ะตำแหน่งเอ่ออันที่หนึ่งนะคะ second one นะคะ จะเป็นตำแหน่งที่ primary ลงค่ะ ตรงนี้นะคะ อันที่สองค่ะ อันที่สองนะคะ เป็นตำแหน่งของ backscatter electron detector นะคะ จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้นะคะออกมาที่ผิวค่ะ อันที่อันที่สามนะคะ ตำแหน่งที่สามจะเป็น เอ่อ ออกจากชิ้นส่วนอื่นๆของ chamber นะคะ ตรงนี้ค่ะ chamber จะอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ backscatter electron detector นะคะ เกิดจากปรากฏการณ์ electric scattering ค่ะ เป็นอิเล็กตรอนที่ถูกเบี่ยงเบนเส้นทางการเดินทางแล้วถูกเหวี่ยงกลับมาบนผิวชิ้นงานเหมือนเดิมนะคะ หรือเรียกว่าอิเล็กตรอนกระเจิงกลับค่ะ ทีนี้จะอธิบายเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงขนาดและรูปร่างของปริมาตรอันตรกิริยานะคะ เราจะเห็นว่าเรา fix พลังงานค่ะ ให้พลังงานเท่ากับ ยี่สิบ นะคะ แต่อันที่เราเปลี่ยนก็คือไม่เหมือนกันคือชนิดของธาตุนั่นเองค่ะ เอ่อ คาร์บอนนะคะ เราให้เลขอะตอม คาร์บอนมีเลขอะตอมเท่ากับ หก ค่ะ อลูมิเนียมมีเลขอะตอมเท่ากับ สิบสาม copper มีเลขอะตอมเท่ากับ ยี่สิบเก้า ค่ะ ส่วนทองนะคะ มีเลขคาร์บอนเท่ากับ เจ็ดสิบเก้า ค่ะ เราจะเห็นว่าเลขคาร์บอนน้อย เราจะได้ปริมาณอันตรกิริยาเป็นรูปหยดน้ำนั่นเองนะคะ ตรงนี้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าเลขอะตอมเนี่ยมีจำนวนมากนะคะ เราจะได้รูปทรงนะคะ เป็นรูปทรงกลมค่ะ เป็นรูปขออภัยค่ะ เป็นรูปครึ่งทรงกลมนั่นเองค่ะ เป็นแบบนี้ แล้วก็อันถัดมานะคะ เห็นไหมว่าสไลด์ที่แล้วเรา fix ที่พลังงานเท่ากัน แต่ตอนนี้เราให้พลังงานไม่เท่ากันแล้วค่ะ สามสิบ สิบห้า ห้า สิบ ศูนย์จุดห้า กิโลโวลต์นะคะ แต่เรา fix ที่ชนิดของธาตุนะคะ เป็นไอรอนเหมือนกัน จะเห็นว่ารากตรงเนี้ยมันไม่เท่ากันเลยค่ะ ยิ่งปริมาณพลังงานมากนะคะ ตรงรากตรงเนี้ยยิ่งยาวลงมาแต่พลังงานน้อยค่ะ ศูนย์จุดห้า กิโลโวลต์ รากมันกระจิ้วเดียวนะคะ มันเรียก มันเรียกว่าระยะซึมลึกค่ะ หรือ penetration depth นะคะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ